สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป ประเด็นเรื่องราวของสโมสรแมนยูที่น่าสนใจเหมือนเดิมนะครับก็เป็นคลิปสั้นอีกแล้วนะครับช่วงนี้จะมาบ่อยๆหน่อยเพราะว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมนั่นเองนะครับก็ล่าสุด เป็นไปตามการคาดการณ์จากสื่ออังกฤษดังๆนะครับ ก็ยืนยัน 100% เป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับสโมสรแมนยูเรานะครับ เรื่องของการปลดโอเลกุนนาร์โซลชาออกจากการเป็นกุนซือ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ผลงานในช่วงหลังเนี่ยก็แพ้มานะครับแพ้มา5จาก7นัดนะฮะใน รายการที่เตะลงไปนะครับเอาหลักๆเนี่ยมันก็มีแผลมาตั้งแต่เกมแพ้ Liverpool นะครับ แพ้หนักนะครับ เจอซิตี้นะครับแล้วก็แพ้มา 2-0 ก่อนหน้านั้นก็ยังพอถูๆไถๆไปได้บ้างนะครับแต่ว่าพอมาเจอวัตฟอร์ดเนี่ย มันก็เละนะครับเละแล้วก็แพ้ 4-1 อ่ะมันก็ต้องถึงเวลาที่จะต้องปลดแล้วนะครับถึงเวลาจริงๆที่จะต้องปลดเนาะ ซึ่งเรื่องของบทสัมภาษณ์กันหน่อยนะครับหรือว่า เป็นคำแถลงการแล้วกันจากสโมสรก่อนที่จะไปเรื่องของกุนซือหรือว่าเรื่องของการ หาคนมาคุมทัพแทนเนี่ยนะ ก็แมนยูเนี่ยประกาศนะครับว่าแมนยูเนี่ยขอประกาศว่าโอเลกุนนาร์โซลชาได้มีการออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแล้วนะครับ ซึ่งโอเล่เนี่ยจะเป็นตำนานที่ Manchester United อยู่เสมอครับ เป็นเรื่องที่น่าเสียใจครับที่เราเนี่ยตัดสินใจที่ยากลำบากแบบนี้ครับแม้ว่าผลงานในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันน่าผิดหวัง แต่ก็ไม่มีอะไรมาปิดบังการทำงานทั้งหมดตลอด3ปีที่ผ่านมานะครับการวางรากฐานเพื่อความสำเร็จใน ระยะยาวเนี่ยก็ต้องให้คำชมโอเล่ด้วยนะครับโอเล่เนี่ยจากไปพร้อมกับ ความขอบคุณจากใจจริงๆครับ ของเรานะแล้วก็สำหรับความมุ่งมั่นแล้วก็ความพยายามที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ในฐานะผู้จัดการทีมแล้วก็เราขออวยพรให้โอเล่เนี่ย ประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้านี้นะครับก็คำแถลงการจากสโมสรก็ประมาณนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยถึงแม้ว่าโอเล่จะคุมทีมไม่ดีก็ตามนะครับในช่วงหลังๆมานี้ครับแต่ว่าภาพรวมตั้งแต่เขามาทำหน้าที่เนี่ยก็ต้องให้เครดิตให้คำชมเขานะครับมันก็มีช่วงเวลาที่เราได้ยิ้มเราได้ happy อยู่เหมือนกันนะครับก็ขอบคุณโอเล่กุนนาร์โซลชาด้วยแล้วกันนะครับนะก็จากกันด้วยดีเรื่องของการเป็นกุนซือของ Manchester United นะครับ ทีนี้นะครับถามว่าใครจะมาคุมทัพแทนเนี่ยนะครับเอาแบบ ชั่วคราวก่อนแล้วกันพูดถึงกุนซือชั่วคราวนะจะเป็นใครนะครับ ซึ่งตามรายงานเนี่ยนะครับก็มีการยืนยันนะครับว่าไมเคิลคาริกนะครับจะรับหน้าที่คุมทีมชั่วคราวไปนะครับเอาเป็นว่าตั้งแต่เกมนัดหน้านะครับนะแล้วก็เรื่องของทีมงานเนี่ยก็ ในส่วนของไมค์ฟินแลนด์เนี่ยตามรายงานออกมานะฮะจากหลายๆสื่อในอังกฤษนะบอกว่าไมค์ฟินแลนด์จะอยู่นะครับ เคเดนแมคคาน่าอยู่ครับเอริกแรมซี่ก็อยู่นะครับแล้วก็มาตินเพิร์ธนะก็จะเป็นผู้ช่วยของไมเคิลคาริกต่อไปนะครับนี่คือ การเล่นข่าวกันออกมานะครับเอาแน่ๆเนี่ยสโมสรประกาศเองก็คือเรื่องของคาริกจะเป็น ทีมงานหรือว่าเป็นผู้จัดการทีมนั่นแหละคุมทีมขัดตาทัพแทนโอเลกุนาโซชาซึ่งมันก็อาจจะ มีการเล่นข่าวหรือว่ามีการ confirm ที่แตกต่างจากสื่ออังกฤษอื่นๆซึ่งสื่ออังกฤษอื่นๆเนี่ยนะครับเขาบอกว่าคนที่จะคุมทัพแทนเนี่ยก็คือดาร์เรนเฟลเชอร์นะแต่ว่าทางสโมสรประกาศเองว่าจะเป็นไมเคิลคาริกนะครับตามคำแถลงการนะซึ่งทางดาร์เรนเฟลเชอร์ก็อาจจะมาช่วยๆกันนั่นแหละนะครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องนั้นอยู่แล้วเนาะนะครับตามที่มีการเล่นข่าวออกมาเนาะ แล้วก็เรื่องของผู้จัดการทีมนะครับที่เข้ามาที่แบบไม่ใช่แบบผู้จัดการทีมชั่วคราวเนี่ยนะครับตัวเต็งเนี่ยดีกรีเนี่ย ก็เรามาพูดถึงกันดีกว่านะครับ อย่างเช่นตัวเต็งในตอนนี้ก็แน่นอนครับว่ามีคนพูดถึงซีดานเยอะมากนะครับ ซีดานเนี่ยว่างงานอยู่นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นกุนซือที่เหมาะสมที่สุดสำหรับแมนยูในตอนนี้ครับก็ถูกยกให้เป็นตัวเต็งหนึ่งไปแล้วนะครับแล้วก็ดีกรีของซีดานเรื่องของการคว้าแชมป์เนี่ยนะครับตอนที่คุมเรอัล มาดริดเนี่ยก็มีการคว้าแชมป์ได้ถึง11แชมป์ในทุกรายการนะครับแล้วตั้งแต่ปี 2016 จนถึง 2020 นะครับโดยที่เป็นกุนซือประวัติศาสตร์ที่สามารถคว้าแชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ถึง3สมัยติดต่อกันอีกด้วยนะครับนี่คือดีกรีของซีดานแล้วก็ถือว่าเป็นตัวเต็งหนึ่งเลยนะฮะที่ตอนนี้มีข่าวแรงมากนะครับ แล้วเรื่องของงานเนี่ยก็คือกำลังว่างงานอยู่ไงเพียงแต่ว่ามันก็มีความยากอย่างที่พูดกันไปทุกคลิปครับก็คือซีดานจะรับมาไหมเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็รายที่2เนี่ยเป็นอีริกเทนฮากคนนี้ไม่ว่างนะครับติดภารกิจกับอาแจกอยู่แต่ว่าถ้าเกิดโน้มน้าวดีๆก็อาจจะมีลุ้นเหมือนกันนะครับซึ่งดีกรีของอีริกเทนฮากเนี่ยนะครับปัจจุบันคุมอาแจกนะครับทีมดังในลีกฮอลแลนด์นั่นแหละ โดยตั้งแต่ปี 2017 เนี่ยสามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้แล้ว 5 แชมป์นะครับในประเทศนะโดย 2 ใน 5 ก็คือเป็นแชมป์ลีกอีกด้วยนะครับนะ แล้วก็ รายต่อมานะครับรายต่อมาก็เป็นข่าวในช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็คือโรเจอร์นะครับเป็นเต็ง3แล้วกันนะเต็ง2เต็ง3นี่แหละนะครับก็มีประสบการณ์มากมายนะครับแล้วก็คุ้นเคยกับวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาอย่างยาวนานนะครับตั้งแต่สมัยคุมวัตฟอร์ดสวอนซีนะครับเรดดิ้ง Liverpool นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็คุมเลสเตอร์นะซึ่งก็พาเลสเตอร์เนี่ยคว้าแชมป์บอลถ้วยได้2รายการในช่วงปีที่ผ่านมานะครับประกอบไปด้วย FA Cup แล้วก็ Community Shield นะครับ ส่วนคนสุดท้ายนะครับก็เป็นตัวเต็งอย่างปอเชติโน่นะครับ เพราะเนี่ยนะครับก็ว่ากันว่าป๋าเนี่ยชอบนะครับบอร์ดระดับสูงของแมนยูเนี่ยชอบตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับเพราะเนี่ยก็เคยคุมท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์มานะครับในช่วงปี 2014 จนถึง 2019 โดยปัจจุบันเนี่ยคุมเปเชนะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยมีผลงาน 3 รองแชมป์ที่คุมกับท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ครับโดยหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือรองแชมป์ UCL ในช่วงปี 2019 นะครับโดยแพ้ให้กับ Liverpool นั่นเองนะฮะนะก็ นี่คือ 4 กุนซือที่เป็นตัวเต็งจริงๆก็มีหลุยส์เอเรเก้เข้ามาด้วยนะครับแต่ว่า เป็นข่าวห่างๆนะครับแล้วก็จะเห็นว่ามีโรลงบองนะครับโรเบเตกีนะที่ดินั่นติดคอกันออกมานะครับก็รอติดตามกันดูนะฮะ พวกแบบตัวเลือกรองลงมานะแต่ว่าตัวเต็งก็ประมาณ4คนนี้นะครับนะรอติดตามกันดูนะว่าจะมีการ confirm อะไรอย่างไรซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็ต้อง รอดูผลงานของคาริก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันเพิ่มเติมนะเรื่องของการทำทีมอะไรต่างๆในคลิปต่อไปนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ